สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมา มากินซูชินำกัน เนี่ยหลานนางหัวสั้นสับหลาบอยู่พี่น้อง เนี่ย มากินซูชินำกัน สั่งทางคอมพิวเตอร์พี่น้อง นี่แหละคือซูชิซูชิโต๊ะหมุนนะพี่น้องอยู่ญี่ปุ่น คือบ่ต้องคนเสิร์ฟมันสิหมุนมาพี่น้องให้ภาพบรรยายเด้อเห็นไหมพี่น้อง จานนี่สิหมุนมาค่ะหมุนมาอยากกินหยังก็หยิบลงเอาพี่น้องแซลมอน มื้อนี้พามากินฮอดหม่องพี่น้องมักหลาย หลานชายคนโตมักหลายซูชิ เลยพามาฮอดหม่องกินเลย บ่ต้องกินอยู่บ้านมื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ออกข้างนอกยายก็สิบ่เต็มที่คือจั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเพราะว่า คนญี่ปุ่น มันสิรำคาญคนรอบข้างพี่น้องแล้วเราเว้าภาษาไทยเนาะ มันเสียงดังพร้อม เนาะพี่น้องเนาะ
音も聞いてないんか。
ให้ภาพบรรยายเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน แซลมอน แล้วก็นี่แหละพี่น้องเซตทุกสิ่งทุกอย่าง มาม่าไทยกะ จูมองสะ
お手拭き
ฮะ
おしぼり。いや、全員分。
6枚少々お待ちください。
あと子供のセットに、
あ、1個でいい。
あ、1個。
子供セットです。
子供の食べる、なんかフォークみたいな。
ส่วนมากกะสิบ่ค่อยมีคนมาบริการพี่น้องสิเป็นคอมพิวเตอร์ อยากกินหยังก็สั่งทางคอมพิวเตอร์จิ้มเอาทางจอ เห็นบ่พี่น้องจอทางเทิง จออยู่ทางเทิงพี่น้องนี่จอนี่ นี่แหละพี่น้องสั่งเอาแล้วก็สิหมุนมาตามสายพานนะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยสายพานหมุนอยู่นี่คือซูชิ ซูชิค่ะ
もう一つ持ってきますね。少々お待ちください。
ซูชิหมุนพี่น้องมากินนำกันมื้อนี้ กินอาหารสิงโตพี่น้องอาหารสิงโตประเทศญี่ปุ่นของดิบบ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้อง はい、ありがとうฮะไทยไหน ร้านซูชิแนวใดบ่มีไทยสิให้กินหยังปลาคอบ่หั่น สิกินซูชิปลาคอบ่ซูชิปลาเข็งบ่ หอยแครงอีบ่เอาดอกหอยแครง บ่เอาเอาอีกะวะปลาหมึกวะ อาสุกะ คือบ่ใส่โชยุกับวาซาบิให้แม่เบิ่งพี่น้อง คนไทยมักเผ็ดพี่น้องวาซาบิ ใส่หมดถ้วยนี่เลยบ่พี่น้อง <laughs> มันจังสิสวงวะสวงวะ ใส่ละซ้อนตักเลยโคโกซ้อนตักอยู่ไสสปูน มีในวะมาม่า これぐらいโย
うん。
เผ็ดคักดิพี่น้อง เผ็ดแบบ บ่คือเผ็ดคือบักพริกบ้านเฮาเด้ เผ็ดแบบเป็นตาตายแหมเผ็ดแบบขึ้นหูดังจี๊ดจี๊ด ได้อยู่บ่ ได้ยามาไหน
大丈夫。
ได้อยู่บ่ ไอ้ล่ะ ไอ้ล่ะแซ่บบ่เดี๋ยวมากินเอาสวัสดีค่ะก็เรียกสวัสดีค่ะกองก่อน สวัสดีค่ะพ่อปู่สวัสดีค่ะไปลูก สวัสดีค่ะ อย่ามาอย่ามา อย่ามาใกล้ๆยายพี่ พามากินฮอดหม้องพี่น้องเอ้ยยากหลาย อาทิตย์หนึ่งแม่เขาต้องพามากินเที่ยหนึ่ง ยากหลายพี่น้อง เอา ママ醤油のお皿はないの？そんなママですか？
1個目は
ああ、そうですか。
2個目は自分で作る。あ、これ甘だれ。
ここ、ここは違うな。
そう。
そうか。ここお店ママ初めて。お酢おーไอ้ล่ะบ่บอกยาย
おソース。
ไอ้ล่ะบอกกดซะเกินยายมันจังสิออกโซยูพะนะ โอ้ยยายก็เกิดมาปึกลูก ไอ้ล่ะบ่บอกสิบ่ได้กินเลยพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยมานำเขาดอกพี่น้อง เพราะว่าเบื่อมานำเด็ก เบื่อ
ラーメン。
งับ ของยายพี่น้องแซ่บ มันออกดังแล้วพี่น้องเอ้ยวาซาบิ
パンパン。辛い。
หนาว มื้อนี้หนาวคักเด้พี่น้อง หิมะก็ตกปล่อยปล่อยแต่ว่าบ่ขาว ตกลงอยู่ฮอดพื้นดินแล้วก็ละลาย อาจจะมีเสียงรบกวนรำคาญแหน่เด้อพี่น้อง แต่ก็อุตส่าห์ส่งอุตส่าห์ฟังมาพี่น้องมากินนำกัน ใช่สิฮะ อืม ป้องไม่ตะเกียบพี่น้อง
なんで1個でいいの？
มีลูกกะละมีลูก กล้องไม่ตะเกียบพี่น้องเอาไว้เป็นกล้องเลย ขวดน้ำปลาโซยูเขา ต้องกดซะเกินพะนะหลานว่า นี่ก็แก้วน้ำชาพุ่นละแก้วละแก้ว น้ำร้อนก็บ่มีผู้เสิร์ฟเด้พี่น้องกดเอาเลย ママイカだけエビは
他は言ってよ。
อืม
もうそう、お皿入れてみ。
なんでไทยない
お皿入れてみ。そこに。
うん
ここによ。
うんอ่ะบักละกินได้แล้วกิน กินให้เพิ่นเบิ่งกันนะให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
お皿入れて。そこにお皿入れて。
ไอ้ละหมอไอ้ละกินมันกันอืม ก็หลุดตัวผิด อืม กินพี่น้องกิน เอามาขั้นละจานละจานแล้วก็กินละจานเลื่อนกันไปโกโก้
外れ。
ฮะโกโก้มีแต่มาแต่ พี่น้องเอ้ย ที่มันเกิดมาปึกผักข่อยนี่ นะ นี่นะพี่น้อง
あれよな、5枚入れたら、ルーレット始まって、今外れた。
อืม อ่ะ อุนิเอออุนิทาไปลูก
お皿5枚入れたら、ゲーム始まるんだよって。
ไข่ไข่หอยเม่นพี่น้อง ลูกสาวว่ากินบ่ไข่หอยเม่นกิน กินหอยเม่นก่อนพี่น้องบ่มีหอยจูบกินหอยเม่นก่อน
急にも。何笑ってんの？何がおもろいの？だって真剣や。イカ卵きゅうり巻き。
โอ้ยโกโก้ ด้านนี้มันคือบ่แซ่บอ่ะ
で、テーブル用。
ตาเย็นพี่น้อง เพราะว่ายายตาบอด เฮ็ดเหี้ยเฮ็ดห้วยพะนะอืมนั่นคือความเขาว่า
すごい。
บ่ได้มาสามบ่ได้มาสามเด้พี่น้อง เอาลบหน้าสิใส่บักยูใส่บักยูลบหน้า นี่ยูจังอยู่ดิพี่น้องยูจังสวัสดีครับวะลูก ยูจังสวัสดีครับวะ ครับนะยูจังนั่งอยู่นี่พี่น้อง ยูจังกับมานำ เพราะว่าบ่อยากให้เห็นคนอื่นเนาะพี่น้องมันบ่ดี เห็นแต่เฮาแต่ปานนี้ก็ ยากพี่น้อง ส่วนมากก็ ห้าม เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ แต่ว่า แซ่บแต่ว่าสู้ก้อยปลาบ้านเฮาบ่ได้พี่น้อง <laughs> แซ่บอยู่แต่ว่าสู้ก้อยปลาบ้านเฮาบ่ได้ดอกใส่หมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ママ、ママのいいかもう一回注文して。あ、あー พี่น้อง ไข่หอยเม่นไหมพี่น้อง ไข่หอยเม่น หอยเม่นจะเป็นน้ำๆนะพี่น้องนี่ข้างในมันเป็นนี่แหละ เขาสิกวดออกมาให้เป็นคำจังซี่ล่ะพี่น้อง อืม อื้อหือ
辛い。
อืม บอกบ่ได้บ่ได้พี่น้อง ทั้งกินทั้งไห้น้ำตาไหล วาซาบิ อืม วาซาบิออกหูดังพี่น้องเอ้ย น้ำตาไหลแต่มันกินทุกข์กินยากคัก คันบ่ใส่วาซาบิมันก็ บ่มีรสชาติเนาะพี่น้อง ดูน่ะตาแดงจึ้งๆแล้วน้ำตาไหลพร้อม
色見て
โอ้ยกินทุกข์กินยากคักอีพ่ออีแม่ คำที่สองพี่น้อง คำที่สองเนาะพี่น้องเนาะ
美味しい。辛い。
โอ้ย
辛い。
ก็ไอ้มันเรื่องงานเลย
醤油、醤油。
อุ้ย <coughs>
マグロ。
อันนี้ปิดไปบนฟุตบะอาหาร ถ้าบุญมามาอิเด อิเดสุงี้กันนะใส่หลายปวดบ่ อิเดสุงี้กันนะวาซาบิ โอ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตพี่น้องเอ้ยสองตัวสามตัวตายแท้ どれそういう口かな
それ。
อ๋ออากังว่ะเผ็ดโพดเผ็ดโพดพี่น้องมันบ่คือบักพริกเด้อค่ะบักพริกแห้งเผ็ดแห้งแซ่บอันนี้เผ็ดแล้วสิตายพี่น้องออกดังออกตา
もっとこう、こう、傾け。で、ブシュブシュ。
มาลิ้นยากแต่สิบ่ได้ทุบเอาติขวดก็ได้อ่ะเออ涙出た。
<laughs> これ結構多いわ。
ฮะ
多い。
そうな。ママなんか聞かないかなあれあれは生めたいさか
ああ、これ
นี่เลยพี่น้องขวดวาซาบิยายตักใส่เก็บเครื่องขวดมันบ่เผ็ดที่ไปใส่
ラーメンもあります。
ราเมง
ラーメンもありますよ。
หืม
お寿司屋さんにはラーメンもありますよ。
อะโซมากินซูชิแต่ว่ากินราเมงบัดนี้
ラーメン屋、ラーメンにもありますよ。
ต้มนะอ่ะ
担々麺。
เอามาให้เอาราเมงมาให้แม่กินซะราเมงมาให้แม่กินนะแม่ two in one พี่น้องมากินซูชิแต่ว่ากินราเมงได้นำ
アワビあるでママ。
ฮะ
アワビ。
เอาว่าบีลังอยู่บ่เอาดอกเอาราเมง
食べてみます。
เอาราเมงคือโคกุนี่สิกินราเมงอยู่เฮียนแม่ก็บ่ได้กินจักเที่ยมีแต่เฮ็ดให้หลานกินเพราะว่าส่วนมากสิบ่ค่อยเน้นทางแกนพี่น้องบ่หิวหิวโมโหหิวอีหลีสิบ่กินเนาะพี่น้องเนาะฮะนั่นเดียวฮะปลาเป้าทอดว่าขอให้เสือกดีปลาเป้าทอดพะนะพี่น้องกินโลดแม่บ่กินหรอกปลาเป้าทอดอะไรยับมาให้แม่ยับมาให้ยายมันกูเที่ยงละ
うどんが見るね。
อืมฮะ
茶碗もไข่ตุ๋น
ฮะ
ไข่ตุ๋น
พี่ย่างเหนียว
เอาราเมงหรืออุด้ง
โอชิโกโก
หนูมัน
มันฉันเอาดองซะสันนะลูกบ่อยากให้กินมันพี่น้องเบิ่งของน้องไอลาพี่น้องกินจักจานแล้วแข่งกันแล้วไผจะกินจักจาน
ดง
อ่ะมีกูดองมีกู
エビ天
เออเอบิแตงเลยอยู่มันคือเอาเด้เอบิแตงหลีกบ่ได้ความมันพี่น้องเอ้ยประเทศนี้เป็นประเทศเทมปุระนะอันดับหนึ่งเลยเทมปุระคือของทอดอยู่ประเทศนี้แหละพี่น้องอืมโซมามาคนนาโคกุเมไตนี่
これそう。
โคกุ
いいよ。
ฮะ
きゅうり。
บักแตงพี่น้องบักแตงเอาอาหารสาลาย <coughs> ฮะ ฮะ ここママ一個取った。はい。ここここจักสิท้าวสิไทยสิญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยจังสิละเกิดมาเป็นยายฮารุกะ มุนุยปุย หืม เขาก็สิดังสั่นพี่น้องสิสั่งได้แล้วสิสั่งได้แล้วมันบ่แน่ สิมันเปลี่ยนแปลงสิมันบอกว่าเขาสั่งได้มาแล้วจังซี่บ่ อืม
わかるかな。
อืม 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 อืมมาแล้วเป็นรูปการ์ตูนให้พี่น้องกำลังเดินทางมากำลังเดินทางมาแบบมาหอดกับแป้งหอดแล้วเด้อเด้อ
外れ、
โทษเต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 
外れ、外れ。
อ่ะกาซิเรน่ะ อืม ได้มาแล้วมันบอกว่าในจอทีวีแม่พี่น้องมันบอกว่าได้มาแล้ว ได้มาแล้วเฮาก็มันก็หมุนมาหอดเฮา เฮาก็จมลงเลยพี่น้อง เออ ใบอันนี้ยังวะ ใบอิหยังก็พี่น้อง ญี่ปุ่นเขาเอิ้นใบซีโซแม่พี่น้องใบซีโซ แต่ว่ามีวิตามินเด้อพี่น้องเนี่ย เขียวเขียวๆนี่ ลืมแล้ว ภาษาไทยเขาเอิ้นใบหยังวะ ภาษาไทยเอิ้นใบอิหยังก็คือพี่น้องลืมแล้ว ย่ามมันยายปันคือผักยายปันน้ำอยู่ภาษาไทยเอิ้นใบหยังวะ ไอ้ใบง่าขี้ม่อนน่ะแม่พี่น้องคือกันกับใบง่าขี้ม่อนนะ แต่ว่าญี่ปุ่นเขาเอิ้นใบซีโซ ปลาหมึกพี่น้อง นั่นเย
こう食べてたらここ。
大丈夫？
ちゃんの
ここ今回顔気持ち顔。วิเดียมันมามันเหลียง ฮะなんかいい形。
形
うん。今回はいつもママไม่รู้顔も色、白いし、ね、無色の顔よ。
青。うん。
ไปใจสมัยเลย
昨日寝たからちゃんと。
มันไปอหยังกับใจสมัยคือว่าเบิ่งใจน่ะ
昨日は寝たもんね。
ก็พี่น้อง
どうや
8枚ぐらい食べたんちゃうなあ。
โคกูว่าบ่เอาแล้วพะนะพี่น้องอิ่มพะนังได้จักจานโคกูได้8จาน กินได้เต็มที่8จานพี่น้อง8จาน จานหนึ่งมี2คำ โคกูกินทั้งหมด16คำอิ่มพะนะพี่น้อง ลูกชายคนอันเนาะหลานชายคนใหญ่กิน16คำอิ่ม มานั่งกูโลนั่งไหน พี่น้องนั่งกูโล เนี่ยจานหนึ่งสิเป็นคำหนึ่งสิล่ะ หลานชายคนโตกินได้8จาน16คำพี่น้องบอกอิ่ม <laughs> เผ็ดบ้อมอย่าอยากอย่าอยากอย่าอยากนะここ危ないから。ここママの前置いてくれいい？
うん。
食べたから。あなた狭いもん。
あ、
エビうどん、に2つ頼む。
あ、
กินอีก
店員さん、店員さん。
กินผู้เดียวอันบอกให้สั่งอุด้งมาให้แม่ สั่งมา2ถ้วยมันสิขาแม่ทั้งอ้อม แคนเซิลอันนึง เอามายังหลายเลย
すいません。うどんを今2つ頼んじゃって、1個にしてほしいんです。
はい。はい。かしこまりました。どちらのうどんですかね。
きつねうどん。
きつねうどん
きつねうどん。
お一つでよろしかったですか。かしこまりました。
間違いかった。すいません。เอิ้นเขามาบอกแคนเซิล อุด้งถ้วยหนึ่งพี่น้อง คอมพิวเตอร์เนาะมันก็กดผิดここ何食べる？アイスクリームはアイスクリームあるでしょうね。อยากอิ่มไป อยากกินได้หลายอีกล่ะ เออ บ่กินหลายผู้ใหญ่เด้ แก้วนี่ ซ่าเขียวเด้อพี่น้อง ซ่าเขียว
ยายหมวยเรื่อยๆ
ย่ายหมดได้รู้ไผสิเอาใส่ให้ย่ายให้โกโก้
ยายหน่อยจ้ะこれ入れて。
โกโก้ย่ายเนาะอุลงใจเลยเต้บอกละ
じゃあこれ。
พี่น้อง เอี่ยวเอี่ยว บอกละเฮ็ดกันน่ะ
唐揚げだ。
อะไรนี่ล่ะลูก
フグの唐揚げ。
ฮะ พี่น้องปลาเป้าทอดปลาเป้าทอดพะนะ ปลาเป้าพี่น้อง ปลาปักกระเป้านั่นล่ะทอดแต่ว่าปลากระเป้ากินได้ก็มีพี่น้องกินบ่ได้ก็มีเด้ ปลาเป้า เป้าญี่ปุ่น うわ、21分かな。じゃあ。うん。すごいな、いいよ。たま。โอ้ จับข้างนอกบ่ฮ้อนเด้พี่น้อง กินได้เลยแบบว่าบ่ต้องรอคือแบบว่า บ่ให้ฮ้อนหลายแม่พี่น้องปล่อยออกมาこれ何度かなบ่ได้ฮ้อน100%พี่น้องประมาณจัก20%บ่ฮ้อนบ่เย็นแบบว่าแต่กินได้เลยนะพี่น้องเขาปรับอุณหภูมิ แบบปล่อยมาน้ำท่อเลยเฮาก็กดเอา
きつねうどんって
<coughs>
で、きつねうどん頼んじゃったんで、言ったの。
บ้านเฮามีไปพี่น้องในกรุงเทพ
大丈夫。エビ天は
ยายก็บ่ฮู้คือกันยายก็เป็นบ้านนอกบ่ได้ผ่านกรุงเทพจักเที่ย
言った。きつねうどんですか？
แต่ว่าแบบนี้บ้านเฮามีไปบ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
はいって言って。
เว้าต้องมาโดนคอเสียก็บ่เอาลงพี่น้อง เริ่มหน้าแดงมาเข้าอาไก่นะ ดังๆนั่นเด้อ เจ้ากะ
熱い。
อาซุยกะนะ อาซากิโอยูนอนดักからนะ กินน้ำร้อนพี่น้องไปแม่ลูกอ่อนมันหนาวมื้อนี้ กินน้ำร้อนไปแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินน้ำเย็นมาหลายเดือนแล้วเด้มันหนาวก็กินแต่น้ำร้อน อยู่บ้านก็กินแต่น้ำร้อนล่ะพี่น้อง これなんだっけうどんエビうどん
知らんやん。
พี่น้องเอบีอุด้ง
これかな。
ของยายพี่น้อง เออุด้ง กับ หยังล่ะเอบีเทมปุระล่ะพี่น้อง เนาะกินนำกันพี่น้อง กินนำกัน
下だけや、身は。
これ、あ、スプーンないな。ちょっとママこれ味見たい。
うん。
อันราเมงไหมพี่น้องซุปราเมง ซีมเกินว่ามันแดงแกวายจังซี่ คืออาหารเกาหลีล่ะพี่น้อง
おお、おもろそう。そういうのあるの？
เพราะว่า มีหมู่เกาหลีมานำผู้หนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่อยากเปิดหน้าเนาะพี่น้องเป็นเพื่อนกับ ไปเขาบ่เปิดล่ะพี่น้องแต่ว่าเขาใส่เสียงได้อยู่ เป็นคนในครอบครัวล่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าติดตามว่าต่อไปสิเป็นหน้าแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ยังสงวนลิขสิทธิ์เว้าหน้าอยู่พี่น้อง อ่ะกิน หัวแหน่กัน
身は下に、下に身は。ちゃんじゃ。
อืม これ何よ
チャンジャ。
日本
韓国の
อ่ะ
イカ、イカ。
韓国
イカ、うん。
แบบนี้
韓国のキムチみたいな。
เป็นอาหารเกาหลีแบบนี้พี่น้อง เขามีคนเกาหลีมานำนำไอ้นั้นดะเก
チャンジャ。
ชันยะพะนะพี่น้องยายของก็ห้องก็หูนี่แหละ เขากินพี่น้องเบิ่ง นี่กัวนะ
あ、イカ、イカ。
นี่กัว อิกะ อิกะเป็นปลาหมึกพี่น้อง เบิ่งอร่อย ครอบครัว ครอบครัววัน import export อีหลีเด้อพี่น้องมีทุกชาติอยู่นำกันทั้งภาษาลาวภาษา ไทยภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลี ยายหัวปั่นทุกมื้อ ไอ้หลานสิกินหยังกินข้าวบะโง ว้าย หลานสาวกินได้แต่ถ้าบะโงพี่น้อง เออ บ่
醤油書いたか。
ไอ้หลามีงบประมาณกินอยู่5 จาน พวกกูหลานชายคนโตกิน8 จาน ยาย โต ยายก็กินได้จักจาน ยายก็กินได้4 จาน เว้าตามตรงพี่น้องคนเฮา ยามหิวคือสิกินได้หลายเนาะ กินแท้ๆบ่หลายเด้อพี่น้อง ลองปั้นข้าวเหนียวเบิ่งปั้นแล้วก็กินเบิ่งกินบ่ได้หลายเด้อคน
ちゃんと美味しい。
แต่ยามหิวนี่
うん。
โมโหหิวกองขน้อยขาแม่ คนหน้าว่าคนนั้นที่ไรนะคนหน้ามีแต่นานิกิตะ อ่ะเดตะเดตะ โมมาสักกะนังกะวะกะละ
うん。
ฮะนานี่ตกใจ
ちゃんじゃ。ちゃんじゃ美味しい。ちゃんじゃ美味しい。
ฮะ ได้เลย กูตกใจเหมือนจะเว้าหยัง
ちゃんじゃ。
เอื้อพะนะเว้าเป็นตะนายเนาะว่ามันไฟไหม้ ถามว่ามันหยังแซ่บพะนะเออ
うん。
แซ่บพะนะพี่น้อง ฮะ นาเนี่ย โอ้ว่าสิสั่งว่าหันนั้นอาหารเกาหลีที่ให้เบิ่งน่ะพี่น้อง ให้แม่กินพะนะแม่มักแน่นอนว่าซั่น สิคือตำบักหุ่งบ่เอามาเบิ่งก็ได้
なんか今ホタテみたいな。
เนาะพี่น้องเนาะ กินซะเกินพี่น้องให้ยายกินซะเกิน คลิปต่อไปยายสิอธิบาย เรื่องเล่าวเริ่มต้น ของการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นให้ฟังยายก็สิเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ เพื่อนพี่น้องได้รับชมรับฟังแหละพี่น้องที่ว่าบ้านเฮาบ่มีหรือว่าบ้านเฮาบ่เข้าใจหรือว่าบ้านเฮาบ่ฮู้บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ให้ติดตามยายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
きゅうり巻きと、
ติดตามจากโลกแล้วฟังนะพี่น้องว่า นี่แหละประเภทนี้เขากินจังซี่ล่ะ เด็กน้อยก็มากินจังซี่ล่ะอีหล่ากินนำแม่บ่นี่ บ่กินอีหล่าบ่กิน
きゅうり巻き2個でいいよ。
อีหล่าบ่กินใส่หัวแงะๆ
嘘できゅうり巻きしますよ。せや。冷えてるから。
ก็ติดตามคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ ขอลาไปก่อนพี่น้องให้ยายกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปยายสิมาเล่าเรื่องอัน การเริ่มต้นชีวิต ในญี่ปุ่นเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง คลิปนี้เด้อพี่น้องถ้าพี่น้องชอบพี่น้อง ชอบถ้าพี่น้องชอบใจก็ <coughs> กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบายไอ้ล่ะบ๊ายบายวะไอ้ล่ะสวัสดีบ๊ายบายโคโค่ โคโค่สวัสดีบ๊ายบายเร็วๆ ไอ้ล่ะสวัสดีบ๊ายบายวะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายวะ
ちゃんとして。
ฉันสิได้ ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ